สวัสดีครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกัน กิจกรรมตอนนี้ก็เพิ่มมาสองกิจกรรมนะ ก็คือกิจกรรมถังกับกิจกรรมกระจก เรามาดูที่กิจกรรมถังกันดีกว่า แหม เป็น เป็นกิจกรรมที่ เอ่อ ทุกคนต่างพูดเสียงเดียวกันเลยว่า เพื่อ ใช่ คือตัวละครก็อดเอเนล อืม ไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งแล้วก็ไม่ใช่ว่ามัน เอ่อ อ่อนนะ แต่คือเข้าใจไหมมันแลกได้ เนี่ย ถ้าเกิดเรามา พี วี อี พี วี พี สิ ไม่ใช่ พี วี อี ถ้าเรามา พี วี พี แล้วก็ เอ่อ มาต่อสู้ข้ามเซิร์ฟ ใช่ สงครามข้ามเซิร์ฟ แล้วเราก็มาร้านค้า เห็นไหม มันก็มีให้ซื้อเนี่ย เนี่ย เราก็สามารถแลกเอาก็ได้เนี่ย ซึ่งไม่จำเป็น เข้าใจไหม ผู้เล่นเก่าก็ ก็ ก็คงจะรู้อยู่แหละว่ามันไม่จำเป็น แต่ส่วนผู้เล่นใหม่ก็อย่าไปสุ่มนะ คือเนี่ย ผมก็แลกมา ถึงมันจะใช้เวลานานก็จริงนะ แต่ แต่มันดีกว่าที่เรามาเสียอะไรที่มันแบบไม่ได้ประโยชน์ เออ มันก็ได้ประโยชน์ตรงตัวละคร หรือเราอาจจะได้แบบ เอส เอส เป็นของแถม แต่แนะนำให้รอตัวอื่นดีกว่า รอตัวละครแรรี่ คุซัน เอ่อ ลูฟี่ เอ่อ โมอาแฮนค็อก อ่า ใช่ โมอาแฮนค็อกโลกใหม่ แล้วก็กราฟ อะไรพวกนี้ดีกว่า สำหรับคนที่ไม่มีนะ ก็ ก็อย่าเผลอไปซูมกันนะ ไม่ดีนะ ย้ำเฉพาะผู้เล่นใหม่เลย ผู้เล่นใหม่ไปสุ่มนี่มีความบันเทิงนะ กิจกรรมหน้าเป็นแรรี่ขึ้นมาทำไง กิจกรรมทางกิจกรรมหน้า ต่อไปกิจกรรมกระจกก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ อันนี้ก็เราจะมีส่วนของการจัดอันดับ ก็จัดอันดับผมแนะนำสำหรับคนที่ผ่านได้ ผ่านไปด่านไกลๆได้ก็ซื้อ จะซื้อได้ประมาณสิบห้า ใช่ สิบห้า ไม่ซื้อสามครั้ง เอ้ย ซื้อห้าครั้ง แต่ได้มาสิบห้าใบ เพราะได้ใบละสาม เอ๊ะ หรือซื้อสามครั้งได้ห้าใบ น่าจะซื้อสามครั้งได้ห้าใบ ก็จะได้มาสิบห้าใบ เอ๊ะ เอาละ เริ่มสงสัยกับชีวิตตัวเองละ เดี๋ยวนะ ยี่สิบห้า ได้ไปละห้า อ๋อ ซื้อได้ห้าครั้ง ได้มาห้าใบ อ่า ใช่ สำหรับคนที่แบบคิดว่าแบบตัวละครเราผ่านก็ซื้อไปนะ นี่ แล้วก็จะได้ของพวกนี้มา แล้วก็ของนี้ แล้วก็อันนี้ แต่ว่าอันนี้น่าจะอีกนาน เพราะ เพราะผมไม่รู้ว่ามันไปถึงเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามัน มันหมายถึงอะไร ใช่ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าด่านมันมีกี่ด่าน มันอาจจะมีร้อยด่านก็ได้ ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะด่านห้าสิบแหละ ต่อไป อันนี้ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับอันนี้แหละ กระจก ตอนนี้คนเก่งๆก็มีเยอะกว่าผม ตัวละครดีกว่าผมก็มี แต่ทำไมเขาน่าจะไม่ได้อะไร เอ่อ เกี่ยวกับผลไม้อันนี้หรอมั้ง กิจกรรมนี้เขาน่าจะแบบชิวๆปล่อยผ่านไปก็ได้ ส่วนของให้แลกก็จะมีนี่ ก็ถ้าเกิดจะแนะนำก็ เอ่อ เอาให้สุดเลยดีกว่า เนี่ย สมมุติว่าแลกมาเนี่ย แลกมาได้สามชิ้น ก็ ก็ไม่ต้องแลกมานะ เอาแบบปังๆแบบหกสิบอันเลยแบบพุบได้มาตัวหนึ่งเลย อันนั้นถือว่าจะคุ้ม แล้วก็ใบนี่ถ้าเกิดใครมีนามิก็สุ่มก็ได้ แต่ไม่รู้นะ อนาคตเราไม่รู้ แล้วก็ส่วนการแลก หลังจากที่ผมได้คำนวณและคิดวิเคราะห์แยกแยะ ก็จะ เอ่อ อันนี้แลกได้สี่สิบใช่ไหม แล้วก็ได้เสริมมาจากอันดับอีก อันดับอีก ยี่สิบ แต่สำหรับคน เอ่อ อันดับห้าลงไป อันดับห้า สำหรับคนที่อันดับน้อยกว่าอันดับสี่ อ่า จะได้ทีละสิบ ก็อาจจะ เอ่อ ใช่ อาจจะแลกไม่ได้ ความจริงแล้วแลกได้แหละ แต่ แต่ต้องแลกไปตัว S ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ อย่างน้อยเราไม่ได้แลก เอส เอส เราก็ยังได้แลก S ส่วน เอส เอส ที่จะแลกมาก็แลกมา เอ่อ เอาเป็นแบบว่า เขาเรียกยังไงล่ะ เอามายกระดับ ใช่ ตอนนี้คุซันก็ ถ้าเกิดใครดูคลิปก็จะรู้นะว่าผมสุ่มคุซันไปแล้ว หนึ่ง หนึ่งตัว ซึ่งถ้าเกิดมีอีกตัว ผมก็จะยกระดับเป็นเวลสองได้ ใช่ ใช่แล้วล่ะ ก็กิจกรรมนี้ก็ไม่ยากเลย ก็ใครที่ไม่รู้ก็ ก็บอกเลยนะ กิจกรรมภาพกระจกไม่จำกัดก็จะเป็นการที่มันจะก๊อปทีมเรา เพื่อเอามาสู้กับทีมเรา แต่ความเก่งคนละระดับ เหมือนไต่ๆขึ้นไปเนี่ย อ่ะ สมมติว่าผมสู้กระจกชั้น สามสิบห้า ก็เหมือนตัวละครเวลเราเวล สามสิบห้า ตอนเราเวล สามสิบห้า อ่ะ ส่วนภาพลวงตาลึกลับก็ จะเป็นการที่คนอื่นจัดทีมมาแล้วก็สู้ สู้กับทีมของคนอื่น โดยที่กระจกมันก็จะก๊อปของคนอื่นมา เข้าใจใช่ไหม ต้นไม้ความรู้ เอ่อ สำหรับใครที่รู้กิจกรรมตอนที่มันมาแรกๆก็จะรู้นะว่ามันอะไรยังไง อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม ใช่ เพิ่มค่าสถานะต่างๆ ส่วนอันที่ล็อกอยู่ก็ต้องรอภาพลวงตาลึกลับมันเปิด ค่าหัวก็จะเป็นเรื่องของการต่อสู้ อ๋อ นี่ไงเราสามารถดูได้ มันมีอยู่ สามร้อยหกสิบ ด่านใช่ไหม เราก็ใช้เครื่องคิดเลขไม่ยาก สามร้อยหกสิบ ด่าน หารสอง ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ด่าน ซึ่งถ้าเกิดจัดอันดับเราอยากได้ นี่ ตังพวกนี้ก็ต้องผ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบ ด่าน เนี่ย ต้องตีขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงกระจก หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ ก็คงจะมีอยู่แค่นี้แหละก็ ย้ำอีกครั้งว่า God Enel อย่าไปสุ่ม ใช่ แลกชิ้นส่วนเอาดีกว่า เนี่ย ไปเยอะ ไปแลกชิ้นส่วนข้ามเซิร์ฟเอาก็จบ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมา ผมก็จะ เอ่อ อัปเดต ใช่ แล้วก็บอกข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดี อ่ะ ไหนๆก็พูดถึงข้อดีข้อเสียแล้ว ข้อดีของ เอ่อ กิจกรรมถังก็มีโปรโมชั่น ใช่ เนี่ย มันมีโปรโมชั่นตรงนี้อยู่ แล้วก็ข้อเสียก็คือมันเป็นตัวที่เราไม่ต้องการ แล้วก็ข้อดีของกิจกรรม เอ่อ ผลไม้กระจกก็จะทำให้เราได้ของที่เราอยากได้สำหรับปั้นตัวละคร แล้วก็ข้อเสียก็คือ เอ่อ ข้อเสีย ข้อเสียก็คือเราอาจจะ เอ่อ ซื้อได้ไม่ครบ ก็คือ เอ่อ มีเหรียญ เหรียญไม่พอในการซื้อของ อ่ะ สมมุติว่าผมต้องการอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ย เอามาสองอัน เอามาทำไม หรือว่าต้องการอันนี้ นี่ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ ใช่ มีแค่นี้แหละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย